สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เชียงใหม่จ้า วันนี้
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลี่ยง
ที่จบ
โอเค จบแล้ว วันนี้เราก็มากินข้าวเช้านะคะ กันที่ร้านเฮือนอะไรสักอย่างนะคะ อยู่ริมแม่น้ำหมูสวยมาก
เรือนโบราณ
ชิลสุดๆ ว้าว วันนี้วันเกิดของคุณ อายุเท่าไหร่ละคะสามสิบเก้าเต็มแล้วนะจ๊ะ เข้าสามสิบเก้าสิ เดี๋ยวเรามาดูอาหารของเราว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่จ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็กแล้วก็ลวกจิ้มเนื้อ ฟินสุดอะไรสุดท่ามกลางวิวแม่น้ำ
ปิงเหรอ
ปิงจ้า
คำถามว่าปิงเหรอไม่ได้ถามว่าปิง
ทำไมอะคะ ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ โอเค กินกันนะ ลองชิมดู ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปพระธาตุดอยคำ เย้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 วันนี้เราก็ได้ไปไหว้ พระท่านแล้วนะจ๊ะ วันนี้คนมาเยอะ พวงมาลัยมาแล้วดอกไม้มาแล้ว เตรียมไปไหว้พระธาตุทันใจ เอ้ย วัดพระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจกันจ้า ตอนนี้เราก็มาถึง วัดพระธาตุดอยคำเรียบร้อยค่ะ ดูของไหว้พร้อม ไปจ้า เดินวันนี้คนเยอะเราต้องจอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมานะคะ มีของขายระหว่างทาง ฮัลโหล ต่อไปเราจะไปกันที่แม่แมะนะคะ เราจะไปดู ลำธารภูเขาสัมผัสอากาศหนาวกันข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ้าว่าจะไปถึงแล้วจะเป็นยังไง กินก่อนที่จะไปถึงนะคะ โอเคไหม ตอนนี้นะคะเรามาถึงแม่แมะแล้วเรามาไหว้พระกันที่วัดแม่แมะ เชียงดาวนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะทาง
ตึงมากขอตึงมาก
ตอนนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่บ้านต้นไม้แล้วก็ไปดูลำธารนะคะ แล้วก็ไปคาเฟ่ใช่ไหม โอเคไปกันเลย ตอนนี้ก็ถึงบ้านต้นไม้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเดินไปกันที่ลำธารจ้า ไปทางไหนดีอะ ไก่ฟ้าวิญญาณสวรรค์ น้อง สัญญาว่า จะเป็นไก่ดอยตลอดไป น้องหนีไปแล้ว นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปที่พักของเรา ตอนแรกเราจะเอารถขึ้นไป แต่เราไม่สามารถ เราก็เลยจอดรถไว้ข้างล่างแล้วเดินขึ้นไป ภูเมี่ยงคำจ้า โอ้ย ค่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลิ้งลงมา ชิง
เนี่ยเนี่ยมีรอยรอยยาง burn ใช่ไหมเส้น
ภูเมี่ยงคำ ฮัลโหลตอนนี้เรากำลังจะกินหมูกระทะปะกุ้งกันนะจ๊ะ ที่ดอย อากาศดีมากเลยหมูกระทะอะไรที่ดีมาก ตอนนี้เรา ปิ้งมันกันจ้า ปิ้งมันปิ้งหมูกระทะ
มันไม่กันมันไม่กัน
มันไม่จ้ามันไม่จ้า